สวัสดีครับ carcamkorea.com นะครับวันนี้จะมารีวิวตัว อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า locking box นะฮะอันนี้เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่เป็น พวกบริษัทส่งของหรือบริษัทที่เอาไว้ติดรถพนักงานนะครับเพื่อเอาไว้ล็อกตัวกล้องไม่ให้พนักงานเอามาถอด memory หรือจะทำอะไรกับตัวกล้องได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว lock box นะครับ มาดูกันฮะต้องใช้คู่กับตัว F50 นะครับของ Thinkware ตัวนี้ Full HD Sony นะครับ ก็เหมาะมากขนาดเล็กมากนะครับติดที่ตัวกล้องรถส่งของสามารถ track ได้หมดแล้วก็รองรับเมมได้ถึง128 กิก ซึ่งบันทึกได้ยาวนานเกิน24 ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับผม มาดูว่าตัว Lockbox เป็นยังไงนะฮะ Lockbox เปิดมาก็จะเป็นเหมือนเคสครอบกล้องอีกทีหนึ่งครับซึ่งมันจะล็อกหมดเลยซึ่งจะปิดส่วนของรูปุ่มต่างๆนะฮะไม่สามารถกดได้แล้วก็ memory ก็ไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับมันจะล็อกเลยเดี๋ยวผมใช้ให้ดู ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมีส่วนของเป็นไขควงแบบพิเศษของเขาเอง ซึ่งไม่มีจำหน่ายทั่วไปนะครับเป็นตัวใช้ไขควงธรรมดาไขออกไม่ได้นะครับก็จะเป็นตัวเคสแบบนี้ นะครับแล้วก็ไขออกมา แค่นี้ไขออกมา ก็เปิดออกนะครับ เนี่ยฮะมันเปิดออกได้ ตัวล็อกอยู่ด้านหลังนี่เป็นตัวส่วนของที่ล็อก เราก็ใส่ตัวกล้องเข้าไปนะฮะใส่กล้องเข้าไปนี่ เลย มันจะพอดีกับเคสที่เขาผลิตออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปใช่ไหมฮะแล้วก็ปิดตรงนี้ แล้วก็ล็อก นี่ครับ พนักงานไม่สามารถถอดได้นะครับ จะเป็นล็อกปิดทั้งหมดไม่สามารถกดปุ่มหรือ ทำอะไรได้ทั้งหมดฮะจะมีหน้าเลนออกมาอย่างเดียว แล้วก็นี่แปะไปที่ตัวรถได้เลยกับสายไฟ นะครับ สายไฟก็จะซ่อนอยู่ในนี้ฮะไม่สามารถดึงออกได้นะครับ ซ่อนอยู่ด้านในทั้งหมด นี่ฮะทีนี้เขาเรียกว่าเคส lockbox นะครับถ้าเกิดบริษัทส่งของหรือบริษัทที่ต้องการติดเอาไว้สืบพฤติกรรมของพนักงานนะครับใช้ตัวนี้เยี่ยมที่สุดแน่นอนนะครับผม ถ้าใครสนใจสามารถสั่งตัว Lockbox กับ F50 ได้ที่ทาง www.carcamkorea.com ครับผมขอบคุณมากครับ ผมโชว์ส่วนของการถอดให้ดูฮะ นะครับเป็นกุญแจแบบพิเศษ นี่ครับเวลาเรารถกลับมาเราก็ถอดออกมาได้ เป็นเคสแบบนี้โอเคขอบคุณมากครับ